สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่อำเภอพนมทวนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ สวยงามมากเลย
ความรู้ต่างๆคร่าวๆ เพื่อน้อมนำ ไปในการประพฤติปฏิบัติ ให้สมควรแก่สติปัญญาความรู้ วันนี้ ก็จะได้ เอาเรื่องราว ในการดำเนินชีวิต
ฟังธรรมะ
มาพูดมาคุยกัน ให้เกิดสาระประโยชน์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง การเดินทาง เพื่อให้เกิด ความรู้เกิดความเข้าใจ เรื่องที่ จะพูดกันนั้น อาตมา ไปสังเกตเห็น ตอไม้ คงจะมีหลายๆท่านนะ หากไม่รู้จักตอไม้นี่ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่ปัจจุบันนี้ตอไม้มันหายาก ถ้ายิ่งเป็นตอไม้แก่น ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ เป็นการตกแต่งอาคารบ้านเรือนเป็นงานศิลปะอันมีค่าราคา แต่สมัยก่อนๆนู้นไม่มีประโยชน์อะไร ตอไม้ เกะกะในไร่ในสวน เต็มที่ก็จุดไฟเผาทิ้งไป หรือไม่ก็เอารถมาขุดทิ้งไป แต่ปัจจุบันเนื่องด้วยไม้หายาก พอไม้หายากปัญญาก็เกิด ตอไม้ ก็เลยเป็น ศิลปะงานเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ที่มีค่าราคา ตอไม้เนี่ยหาไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้ ตอไม้ สมัยก่อนนู้น ไม่มีค่าราคา ถ้าไม่เผาไฟทิ้งก็ไปเผาถ่านเป็นว่า ประโยชน์ที่ได้มันมันด้อยราคา ตอไม้ที่ มีค่าราคาก็เยอะตอไม้แก่น ไม่ว่าจะเป็นไม้มะค่าโมงไม้ประดู่ ไม้ตะเคียนแต่เป็นไม้ตะเคียนนี่จะเป็นไม้ที่ มีอายุยาวอายุยืน เขาเรียกไม้พันปี ไม้ตะเคียนเนี่ยนะ จะเป็นไม้ชนิดอื่นๆเนี่ย บางที ก็กลายเป็นหินเรียกฟอสซิล กลายเป็นหินก็มีเยอะต้นไม้ที่ มีอายุเป็นเป็นล้านปี ประเด็นที่ จะเอามาพูด ให้ญาติโยมได้ ข้อคิด สะกิดใจ ตอไม้ที่ตายแล้ว ตอไม้ที่ตายแล้วที่มาอยู่กับพื้นดิน วันเดือน จะผ่านไปสักกี่ปีกี่วัน ตอไม้บางประเภทมันไม่ผุ มันก็คงจะฝังราก โผล่พ้นดินมา ถ้าไม่มีใครไปเผาไปขุด มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น ฝนจะตกแดดจะออกอย่างไรตอไม้ก็ยังอยู่เป็นตอไม้อย่างนั้น ตอไม้ที่ตายแล้วใครจะไป ให้ปุ๋ย ใครจะเอาน้ำไปรด ดูแลขนาดไหน มันก็เป็นได้แค่ตอไม้ที่ตายแล้ว เปรียบเทียบกับบุคคลเรา ที่ไม่ยอมโต จะดูแลอุปถัมภ์สนับสนุนชี้ช่องบอกทางอย่างไรก็ไม่ใส่ใจ สอนไม่ขึ้น พัฒนาไม่ขึ้นก็เรียกว่าปลูกไม่ขึ้นกันแล้วกัน บางท่านบางคนบางครอบครัว ที่เกิดมาร่วมวิบากกรรม โยมเคยคิดไหม บาง คนบางครอบครัว จะมีเวรมีกรรมเกี่ยวเนื่องผูกพันกันพลุงพลังอีลุงตุงนางไปหมด เท่าที่อาตมาได้สังเกต ดูเรียนรู้ แล้วก็มาพิจารณา มารุ่นปู่รุ่นย่าตายายยากจนมรดกตกทอดมาถึงพ่อถึงแม่ มาถึงลูกถึงหลานถึงเหลน ก็ยังมีลักษณะ ล้มลุกคลุกคลาน มีฐานะยากจนความเป็นอยู่ ลำบากลำบนหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า ถ้าเราคิดและย้อนรอยถอยหลังลงไปเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนี้ นะก็เรียกว่าคนมีกรรม เหมือนอยู่ในที่ลุ่ม อะไรที่มันไม่ดีมันก็ไหลไหลไหลลงมาทับถมสะสม ดูแล้วน่าสงสารไหม อาตมาเนี่ยเป็น เป็นอะไรขี้สงสารคนนะ พูด